วันนี้ซื้อตั๋ว 4.4 สวอตเท่ 75 นาที เพราะว่าไปไกลหน่อย ต่อรถ2ที ไปขึ้นรถเมล์ตรงนู้น ขึ้นสาย 162ทำการบ้านบนรถเมล์ ดีนะไม่ไปอ่านหน้าห้องสอบอะจะไปไหนรู้ยังเนี่ย
รอยัล ลาเซียนสกี
สวนเข้าฟรีนะ แต่ว่าวันนี้วันศุกร์อ่ะเขามีให้เข้าฟรี แต่จี้ยังไม่รู้นะว่ามันฟรีจริงหรือเปล่านะ ก็คือมีตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ ก่อนลงเราต้องกดตัว stop นี้ก่อนนะ ประตูถึงจะเปิด ถ้าไม่กดประตูก็ไม่เปิดนะ เมื่อกี้เราลงตรงนี้ แล้วเราก็เดินมาตรงนี้ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเดินไปแถวๆเนี้ย จีว่าที่วอร์ซอเนี่ยดูเหมือนจะไม่ค่อยมีอะไรนะ ตอนแรกๆที่คิดจะมาที่เนี่ยไม่ได้คาดหวังไม่ได้คิดอะไรเลย เพราะว่ารู้สึกว่ามันเป็นเมืองใหม่ไง เราก็อยากจะอยู่แบบนอกเมืองมากกว่า ก็ไม่ได้คิดอะไรมากมา เพราะว่ามันเป็นที่จะต้องขึ้นเครื่องบินไปต่อที่อื่นอยู่แล้วไง จะเที่ยวได้มากได้น้อยไม่เป็นไร แต่พอมาจริงๆแล้วจีคิดว่ามันน่าอยู่มากนะ ในความรู้สึกส่วนตัวจีคิดว่ามันน่าอยู่แล้วมันมีที่ให้เดินเยอะอะ
เกินความคาดหมาย
ที่สำคัญคือมันเข้าฟรีด้วยไง เมื่อกี้ยืนรอเข้าคิวอยู่ตั้งนาน ไม่รู้กี่นาทีอะแต่ว่าเป็นคนไม่ชอบเข้าคิว <laughs> เป็นคนไม่ชอบรออะไรนานๆ ไม่ได้เข้าก็ไม่เป็นไร มันเป็นศิลปะที่หัวเราไม่ค่อยถึงอยู่แล้ว แล้วเมื่อกี้รอคิวอยู่ตั้งนานนะ แถวไม่ขยับเลยอะแล้วเขาเปิดประตูให้เข้าทีละกี่คนไม่รู้5คนอะทีละนิดทีละนิดเองอะ
ถ้ามันขยับเร็วก็ว่าไปอย่างเนาะ
The Palace on the Isle
อันนี้เอาเดาไว้ก่อนนะ ถ้าเขาจะให้ฟรีเนี่ย เขาก็ควรจะให้เข้าเลย นอกจากว่าเขาจะซาดิสชอบเห็นคนต่อคิวเยอะๆอะไรเงี้ย ไอ้ต่อคิวเยอะน่าจะเป็นนิทรรศการพิเศษมากกว่า
เราก็หลงไปต่อคิวอยู่ตั้งนานแหละเนาะ
ทุกคนดูนะ เป็นศิลปะที่แปลกมาก ก็คือดู3คนทางซ้ายเนี่ย ก็จะน่าจะเป็นผู้หญิงหมดเลย แต่ดูคนทางขวาสุดนี่นะ ดูให้ดีๆนะ มีตุ่มๆด้วยนะ ดูตรงตัวนะไม่มีนะ แต่ดูตรงหัวนะ มีผูกผมเปียแล้วก็มีหูเหมือนกระต่ายด้วยนะ
ชื่อเหมือนรองเท้าออฟเลยอะ
นี่เป็นรูปวาดนะ เขาจินตนาการถึงห้องนี้ตอนที่ยังมีรูปภาพครบอยู่ ปัจจุบันเนี้ย อันนี้ไม่มี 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 ของจริงอะไอ้พวกนี้ไม่มี 1 2 3 4 เอาไว้จินตนาการว่าถ้าห้องฟูลเซ็ตจะเป็นแบบนี้
ของจริงคือ ว่างๆแบบนี้
เพดานไม่มี
บนเพดานไม่มี ฝั่งนู้นก็ไม่มี
อันนี้ก็ไม่มี
อันนี้ก็ไม่มี แล้วเขาลดราคาให้ด้วยใช่ไหม
เขาให้เข้าฟรีก็ดี
ไม่วันธรรมดาเขาลดราคาด้วยใช่ไหม
เขาควรจะลด ก็ห้องนี้คือโรทุนด้า ก็ประมาณห้องพระนั่นแหละ แต่ว่าไม่ได้ไหว้พระนะ ไหว้บรรพบุรุษ
อันนี้เป็นห้องทานข้าว ไม่เห็นมีโต๊ะเลย อันนี้เป็นห้องสุดท้าย อันนี้คือทางออก เมื่อกี้เราเข้าทางนี้ แล้วก็ ออกทางนี้ สรุปว่าเข้าฟรีนะ ไม่ต้องไปยืนต่อคิวรอซื้อตั๋วหรือว่ารับตั๋วฟรีไม่มีนะ ก็คือเดินเข้ามาแล้วก็เข้าฟรีไปได้เลยอะ
อันนี้คือ Summer Residence ของ King มากกว่า อารมณ์คล้ายๆนิมเฟนบวกที่มิวนิกอ่ะบ้านนะทั้งตัวตึกทั้งข้างในอ่ะ ข้างในก็ตกแต่งก็ใช้ได้อ่ะวงเล็บของเราก็ฟรี <laughs> ตังก็ไม่รู้แค่ยังไม่รู้เออเหมือนบางที่เยอรมันแต่ว่าย่อส่วนลงมา
เหมือนเราไปเยอรมันเลยนะ จะเรียกว่าเป็นวังกลางน้ำก็ได้
เขาบอกว่าเป็นวังของกษัตริย์องค์สุดท้ายของโปแลนด์ก่อนที่จะหลังจากนั้นจะถูกแบ่งแยกประเทศก็คือปีประมาณก่อน 1700อ่ะแล้วหลังจากนั้นถูกแบ่งแยกเป็นประเทศเป็น3ส่วนโดยที่มีวอร์ซอเป็นไข่แดงอยู่ตรงกลางก็คือหลังจากนั้นเดาว่าน่าจะไม่มี king แล้ว
เพราะว่านกพิราบเนี่ยมันต้องตั้งใจแน่เลยอ่ะ มันบินเฉียดเราหลายรอบแล้วนะ
เออจุดโฟกัสนะที่ตั้งเยอะไม่บินมาบินเฉียดคน
แล้วศิลปะของที่นี่มันแปลกๆเนอะว่าไหม
เออเห็นมีรูปปั้นที่แบบพวกเหมือนพวกกรีกเนี่ยเยอะเลยแล้วก็แปลกๆอ่ะส่วนใหญ่เป็นเชิงแก้ผ้าซะมากกว่า
ไม่มันแปลกตรงที่ว่าอะอย่างดูอย่างนี้นะ มันคืออะไรอ่ะอ๋อ
เออนี่คือ
เป็นช่อดอกไม้ แต่อันนี้มันเหมือนเป็นงวงช้าง แล้วตรงนี้มีที่รองก็คือเป็น
ไอ้ที่กำลัง เป็นบัว
หมอนวัว
หมอนบัวเออ
ถ้าจะเป็นสมัยนี้ก็คือหมอนห่านหมอนเป็ด The Royal Lazienki Museum ก็คือเมื่อกี้เราไปอันนี้ Palace on the Isle แล้วก็เข้าฟรีอีกอันหนึ่งก็คือ White Pavilion ก็คือเดี๋ยวไปอันนี้ แล้วก็อันที่3ก็คือ Old Orangery เท้าเป็นม้า แล้วก็มีขนตรงขาด้วยนะ
อ๋อ
เหมือนเป็นสัตว์ในเทพนิยายอะไรบางอย่าง แล้วก็ข้างบนเป็นโคมไฟที่ใช้งานจริงได้ด้วยนะ นี่สวยนะ
เออ รูปปั้นมาก่อนหรือโคมไฟมาก่อน
สวนที่นี่ใหญ่มากเลยนะ
ซึ่งเรา
ขนาดอยู่1 เดือนนะเนี่ย ยังเหมือนจะไม่พอเลย
อยู่แบบชิวๆ
เพราะว่าก่อนหน้านี้มันฝนตกไง บางวันจะออกแล้ว อุ้ยไม่ว่างว่ะ ที่นี่ก็สีขาวอยู่นะ ใช่ไหม White Pavilion นี่คือด้านหน้า อ๋อใช้จริงด้วย The White Pavilion ตั้งแต่ปี 1774 เอาไว้อาบน้ำเหรอ
อาบน้ำไกลนะเนี่ย
ห้องกินข้าว
ทรงนี้มันญี่ปุ่นไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวนะ มันคือทั้งห้องนอนและห้องเรียน
Secret ที่
ภายในห้องเดียวกันเนี่ยเหรอ
บ้านแล้วเชียวที่นี่คือบ้านเมียน้อยจริงๆด้วย
บ้านเล็กบ้านน้อยเมียเล็กเมียน้อย
เออ เออเลยต้องมาสร้างไกลๆจากบ้านหลวง
เตียงเล็กมาก เขานอนกันยังไงนี่ ถ้าเอาหัวไว้ตรงนี้
นั่นสิ
เท้านี่มันเกยขึ้นมาบนนี้เลยนะ
ก็ต้องถีบรูป
อยากอยู่บ้านแบบนี้บ้างจัง ไม่ต้องเป็นเจ้าของก็ได้แค่มาอยู่เป็นพักๆ ประมาณว่าเช่า Airbnb อยู่สักประมาณอาทิตย์หนึ่งอะไรอย่างเงี้ย อันนี้เปลี่ยนเสื้อผ้าแน่เลยนะ อันนี้คือโมเดล White Pavilion จบแล้ว เข้าทางโน้น ออกทางนี้ มีชั้น2ด้วยแต่ว่าไม่ขึ้นนะ ตรงนี้คือทางเข้าออเรนกาลี
Support by a grant from Iceland, Liechtenstein and Norway.
ตอนแรกจี้สงสัยเอ๊ะมันเข้าได้ไหมเพราะว่ามันเขียนว่าทางออกไง เข้ามาได้เลย ตรงนี้ทั้งหมดนี้เป็น sculpture ฟรี ฟรีทุกอย่าง รูปปั้นพวกนี้คือเขาเป็นรูปก๊อปปี้นะ ขนาดตัว painting ตรงนั้นยังเป็นการ painting เฉยๆอ่ะ เหมือนให้เห็นภาพเฉยๆ สวยๆ อะไรอย่างเงี้ย มันไม่ใช่ของจริง
ถึงจะเลียนแบบมานะ แต่ของจริงก็ไม่ค่อยเหลือให้ดูนะ เพราะเราเพิ่งไปกรีซมา
ใช่
ใครคุ้นๆชื่อนี้บ้าง มาคัส ออเรเลียส ก็คือคนที่ลักลอบเป็นชู้กับคลีโอพัตราต่อจากจูเลียสซีซ่า
เนาะ
แล้วก็เกือบจะได้เป็นจักรพรรดิโรมันอยู่แล้ว แต่สุดท้ายก็ไปไม่ถึงฝั่งฝัน เพราะว่าถูกหลานของจูเลียสซีซ่าคือแพ้ออกเตเวียน และออกเตเวียนก็เป็นจักรพรรดิโรมันองค์แรก ออกเตเวียนนี่เป็นหลานของจูเลียสซีซ่า
ห้องนี้ชื่อ The Royal Theater ห้องนี้จริงๆแล้วเขาเก็บตังค่าเข้านะ ตั้งแต่ข้างหน้าจนถึงข้างหลัง แค่นี้แล้วก็มี theater แค่นี้ สำหรับคนที่ชอบดูศิลปะรูปปั้น สมัยนั้นเขาไม่ค่อยชอบใส่กางเกงกันเนาะ รูปปั้นแต่ละอันเนี่ยไม่มีกางเกงเลย แล้วหน้าก็สวยๆ แต่กลายเป็นผู้ชายว่ะ ตอนนี้เราออกจากพื้นที่ของ Lazienki Palace แล้วก็มาฝั่งตรงข้ามเป็นอูยัสโด Castle ตรงนี้คือห้องสมุดนะ อันนี้รูปปูตินกับฉีจิ้นผิงใช่ไหม
เออ
ปูตินกินขา
อะไรวะ ขาไก่เหรอ
คนนี่แหละ
<laughs>
ฉีจิ้นผิงกินอะไรอ่ะ
ก็ขาเหมือนกันนั่นแหละ
กินคอหรือเปล่า
เฮ้ย คอ แต่ดูมีเลือดซิบด้วยแต่ปูตินเหมือนแค่เอาปากหนีบ
เนื้อแห้งมากเลยอ่ะ
ผิวหนัง
โอ้ยนี่ดูนี้ดิเขาเอาปืนจ่อปากเลยอ่ะ ตรงนี้ก็คืออากรีโคล่าสแควร์ทางนี้ก็คือทางเข้า Lazienki Palace
อ๋อ มันเกี่ยวอะไรกับโคล่า
ถึงแล้วตรงนี้เป็นจุดชมวิว
นี่คือป้ายน่าจะเป็นช่วงหลังสงครามที่วอร์ซอ หญิงสาวที่นี่เขาชอบเล่นชักเขย่อกัน <laughs> ไม่ใช่ หมายถึงว่าเป็นงานต่างๆที่จัดขึ้นที่วังลาเซียนสกี้นี้ แล้วก็โปแลนด์เนี่ยมีผู้ปกครองคือเป็น king มาจนถึงปีประมาณ 1700 ใช่ไหม แล้วหลังจากนั้นก็คือถูกแบ่งเป็น3ส่วน โดยปรัสเซีย ออสเตรีย และก็รัสเซีย แต่ส่วนของวอร์ซอเนี่ยถูกรัสเซียเข้ามาปกครอง ฉะนั้นในรูปนี้เขาพูดถึงซาร์ด้วยของราชวงศ์โรมานอฟ ก็คือกลายเป็นว่าเหมือนมาเป็นผู้ปกครองของที่นี่ คืออยู่ภายใต้รัสเซียมาตั้งแต่ตอนนั้นอยู่แล้ว หลังสงครามโลกครั้งที่2 รัสเซียเปลี่ยนเป็นโซเวียต แล้วก็ต้องอยู่ภายใต้ระบบคอมมิวนิสต์มาจนถึงน่าจะกำแพงเบอร์ลินถูกทำลายนั่นแหละ ที่ประเทศอื่นก็เรียกร้องเป็นอิสรภาพอ่ะ โปแลนด์ก็เพิ่งจะได้อิสรภาพตอนประมาณปี 1990 เขาเล่นชักเขย่อกัน
เขาคงร้อนหน่อยเนอะ เขายังต่อคิวกันอยู่เลยอะ
ไหน มาหาดูซิคนที่อยู่ข้างหน้าเราตอนแรกนี่ยังอยู่ไหม
ออฟจำหน้าได้ไหมอะ
ก็จำได้อยู่
คนไหนคนไหนดูซิเขายังต่ออยู่ไหม
นี่ทุ่มเทมาก
เราจะกลับบ้านอยู่แล้วเนี่ยยังต่ออยู่เลยอะถ้าออฟยังต่ออยู่นี่ไม่ต้องทำอะไรกันแล้วอะแล้วมันดีขนาดนั้นเลยเหรอ
นิทรรศการของคนชื่อฟรีด้านะ
เนี่ยเขาเปิดประตูให้เข้าทีละคนสองคนน่ะแล้วเมื่อไหร่จะได้เข้าอ่ะ
นี่ไงฟรีด้า Color of Life
พิพิธภัณฑ์นี้สำคัญมากคนยืนรอตั้งแต่เช้ายันเย็น เดินต่อมาที่ theater เหมาะแก่การนั่งกินขนมดีนะตรงนี้ จะทำอะไรจะกระโดดน้ำเหรอเฮ้ย ไม่น้ำมันไม่ได้ใสนะ เฮ้ยอย่าเดี๋ยวผีผาก
เลยนะ
เดี๋ยวผีผาก มีทางขึ้นมา โอ้ข้างล่างมันคืออะไรเดี๋ยวไปดูซิ อ๋อก็คือ ร้านอาหารนั่นเอง นี่ขึ้นมาชั้นบนสุดเลย เหมาะแก่การนั่งกินขนมมาก มีการแสดงอะไรไหม
การแสดงสิงโตปล่อยฉี่
ที่นั่งกินขนม ที่โปแลนด์นะเขามีตุ๊กตาเป็ดตุ๊กตาห่านเยอะนะแต่ตั้งแต่มานี้เราเคยเห็นเป็ดเห็นห่านสักตัวหรือหงส์สักตัวไหม
ไม่เคยเลย
ตั้งแต่คาคูฟก็ไม่เห็นเนาะ
โอ้นั่งอยู่ตรงน้ำก็ปกติจะต้องมีนะลอยอยู่ใช่ไหม ก็เป็นไม่ได้ว่าเขาอาจจะฆ่าเป็ดฆ่าห่านไปหมดแล้ว
เอาไป
เลยต้องแบบไม่มีจะให้ดูแล้วไงก็เลยดูกับตุ๊กตาไปแล้วกัน
ข้าไปทำอะไรข้าไปกินเหรอเดี๋ยวไม่มีเป็ดไม่มีห่านไม่มีหงส์เลยสักตัว ไม่มีสัตว์เลยอ่ะมีปลามั่งปะเนี่ย เหมือนว่าปลาก็ไม่มีนะ ตอนแรกกะว่าจะเดินเข้าไปบนเวทีแล้วก็ทำการแสดงอะไรบางอย่างอ่ะมันเข้าไม่ได้ว่ะ ออฟเลยอดเต้นเลย มีนกยูงสองตัวเราไม่เห็นเป็ดไม่เห็นห่านแต่เราเห็นนกยูงเจอเป็ดแล้วตัวหนึ่งจริงๆมันเป็นนกเป็ดน้ำมันเป็นนกมันไม่ใช่เป็ดแต่เราอยากตั้งชื่อมันว่าเป็ด
เออ สองตัวนะมีไกลๆอีกอันนึง
นู่นนู่นนี่อีกนี่อันนี้อีกตัวหนึ่งนี่อีกตัวหนึ่งเขาโกรธกันอยู่เหรอมีอยู่แค่สองตัวเนี่ย
แยกบ้านกัน เตียงหัก
นกพิราบลายสีขาว อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป ดูนกตัวนี้ดิมันหัวขวานน่ะแดดมาเร็วๆเดี๋ยวมันไป
อ๋อแท่นพวกนี้คือสร้างให้มันยืนเนี่ย
ดูดิสวยนะไปน่ารัก เราจะเอาถั่วล่อกระรอก
เฮ้ยเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
นกมาล้อมรอบแหละ เอาไปไหนแล้วอะเอาถั่วไหม ถั่วจ้าถั่วถั่วไหมจ้า มาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ยถั่วไหมจ้า เธอไม่ค่อยน่ารักฉันจะให้น้องกระรอกของฉัน ลำเอียงมากอะ เป็ดกินถั่วไหม เป็ดมันไม่กลัวคนว่ะ กินถั่วไหมอะ วิเป็ดกินถั่วอ่ะ เฮ้ยเป็ดกินถั่ว เอาถั่วมาให้มันกินเร็ว มันจะตายอุ้ยมันคายทิ้งว่ะ เป็ดมันคายทิ้งอ่ะ ไหน เอามาดิเอามา เอาโหงกจังเลยอันเดียวเองอ่ะ
หยิบไม่ทัน อ๋อเสียดาย
เอ้ามันไปเลยอ่ะ โหไม่ขี้อายเงี้ย อ่ะมาวางตรงนี้แล้วกันนะ เฮ้ยให้กระรอกเธอไม่เกี่ยว อย่านะ <laughs> เป็นคนนิสัยแย่มาก <laughs> ลำเอียงมาก อยากจะกินก็กินไป
ดูดิสุดท้ายมาเสียถั่วให้นกเนี่ย
<laughs> มีเยอะ เฮ้ยเดี๋ยวนะเป็ดมันกินบนบกด้วยเหรอมันไม่ใช่ว่ากินแต่ในน้ำเหรอดูดิ
หาในน้ำไม่ค่อยมีอะ
มันจิกจิกกินอย่างกับนกเลยเนอะ
มันก็เป็นนกชนิดหนึ่ง
เออจริงๆมันเป็นนกนะนกเป็ดน้ำไง เมื่อกี้เป็นเป็ด introvert ไงแต่พวกนี้คือเป็ด extrovert อยู่กันเป็นฝูงโอ้ยเพียบเลยเนอะแต่พวกนี้ทำไมตัวมันเล็กนะคนละพันธุ์กันมากกว่านะเนี่ยคนละสายพันธุ์กันเลยอันนั้นน่ะปากแบนเหมือนเป็ดเลยแต่อันเนี้ยเหมือนนก เอ้าอย่าหันตูดมาสิหันหน้ามา เอ้ย
อันนี้เป็ดตาแป๋ว
เออขนมีสีน้ำเงินด้วยมันนกมันเป็นนกแน่ๆอุ้ยมีอะไรห้อยขาด้วยอ๋อเขามีลงทะเบียนนกด้วยเนาะอุ้ยทุกตัวเลยอ่ะเขามีลงทะเบียนอ่ะ
อ๋อ
เขามี wristband
เท้ามันเหมือนเป็ดเลยอ่ะ
แต่หัวมันเหมือนนกอ่ะระหว่างตัวซ้ายกับตัวขวา ตัวขวาเหมือนเป็ดเห็นปะ ปากแบนๆแหลมๆแต่อันนี้ ปากแหลมเหมือนนก
หรือว่าพ่อเป็นเป็ดแม่เป็นนก
<laughs> เรายังไม่ได้ hiking เลย
อ๋อ
hiking สักหน่อย mission เกือบ complete แล้ว ได้เห็นเป็ดแล้ว ยังขาดหงส์ไปหน่อย โอ้เขาทำบ้านนกด้วยล่ะ นี่ไง ทำบ้านให้นกอยู่ อุ๊ยตรงนั้นมีคนจูบกันอยู่อ่ะเราไม่ควรจะไปใช่ไหมเราไม่ควรจะไป ทำลายความสวีทของเขาสวนนี้ชื่อว่า Lazienki Park เข้าฟรีนะทั้งหมดนี้คือเข้าฟรีหมดเลย แล้วก็ตอนเช้าเรามาตรงนี้ ที่มาต่อแถวยาวๆอ่ะ
นิทรรศการพิเศษเนี่ยฟรีด้า
แต่เราไม่ได้เข้าเพราะว่าคนต่อแถวยาวมากแล้วก็เลยมาเดินเข้าตรงนี้
คงมีชั่วคราว เบอร์ 1ก็คือ Palace on the Isle
อันนี้เข้าฟรีเสร็จปุ๊บแล้วก็ไป White Pavilion แล้วก็ The Orangery
เบอร์ 5 เบอร์ 2
เสร็จปุ๊บแล้วก็เดินขึ้นไปที่ castle เสร็จปุ๊บแล้วก็เดินวนกลับมาใหม่แล้วก็เดินชมวิวตรงนี้อุ้ยวิวตรงนี้สวยมากระหว่างตรงเนี้ยนั่งนั่งกินกินอยู่ได้เป็นชั่วโมงชั่วโมงเลยสวยมากๆจริงๆเสร็จปุ๊บแล้วก็เดินอ้อมกลับมาตรงนี้เสร็จปุ๊บแล้วก็เดินมาตรงนี้ แล้วก็ตอนนี้ก็อยู่ที่ตรงนี้แล้วแล้วเดี๋ยวก็จะเดินไปที่เบเวแดเบเวแดเสร็จปุ๊บแล้วก็ไปรูปปั้นโชแปงเสร็จปุ๊บแล้วก็กลับรถเมล์ทางนี้
เบเวแลเบอร์ 27โชแปงเบอร์ 11
อันนี้คือวังเบเวแดแต่เขาไม่ให้เข้านะ เนี่ยประตูปิดอยู่
พระราชวังเบลเวแดร์เนี่ยตอนนี้ยังเป็นที่อยู่ของ president ของโปแลนด์อยู่นะไม่น่าเลยไม่ให้เข้าไงแถมมียามด้วยเขาบอกว่าปี 1740 เนี่ยเคยเป็นวังที่เป็นแบบไม้แล้วก็ปี 1800 กว่าก็สร้างใหม่เป็นแบบบาโรกเป็นที่อยู่ของแกรนด์ดยุคคอนสแตนตินก็คือเป็นน้องของซาร์ของรัสเซียแล้วพอหลังสงครามเนี่ยก็คือใช้เป็นที่อยู่ของ president ของโปแลนด์มาตั้งแต่ตอนนั้นเพราะว่าวังนี้ไม่ได้โดนทำลายจากสงครามคือโชคดีมาก อ๋อแล้วก็ปี 1950 หลังสงครามโลกครั้งที่2เคยใช้เป็นที่ว่าการของเมืองแล้วก็ตั้งแต่ 1989 ก็เป็นที่อยู่ของ president ของโปแลนด์
จนถึงปัจจุบันนี้ก็ยังเป็นที่อยู่ของ President เหรอ
เอาก็ใช้คำว่าตั้งแต่ 1989 ก็แสดงว่าตอนนี้ยังใช้อยู่
ก็เขาบอกว่าเป็น has been ด้วยนะ has been แปลว่าปัจจุบันก็ยังใช้อยู่นะ
นี่คือบ้านของ president โปแลนด์
นี่ไงตรงนี้ไงที่เขามีคอนเสิร์ตกันน่ะ แล้วก็มานั่งล้อมวงตรงนี้แล้วมีคนเล่นเปียโน ตรงนี้เขาจะมีแสดงคอนเสิร์ต ดีดเปียโนของโชแปงอ่ะ จริงๆวันที่เขาไม่ได้มีคอนเสิร์ตอ่ะเขาน่าจะเปิดเพลงให้เราเนอะคนมานั่งฟังเนี่ย
โอ้เนาะ
เป็นเปิดลำโพงไงเป็นเปิดเทปอ่ะ
โอ้ใช่ใช่ ในฐานะที่หลังจากนี้เราจะไปเข้าพิพิธภัณฑ์ของโชแปงในวันอื่นนะ เดาไว้ตั้งแต่ต้นแล้วว่าโชแปงเนี่ยรูปปั้นเนี่ยเขาเป็นรูปปั้นตอนหนุ่มก็เลยเดาว่าเขาต้องจากโลกนี้ไปเร็วเหมือนกับนักดนตรีชื่อดังก้องโลกท่านอื่น ก็จริงๆซะด้วยเพราะเรากดดูนิดนึงเมื่อกี้นี้ก็เกิดปี 1810 แล้วก็เสียชีวิตตอนปี 1849 ช่วงนั้นน่าจะเป็นยุครุ่งเรืองของเรื่องดนตรีเพราะว่าโมซาร์ทเอยบีโธเฟนเอยก็ช่วงเวลานั้นเหมือนกันเลย
แล้วทำไมถึงอายุสั้น
อันนี้แหละเราจะต้องไปค้นหากันในวันนั้นแต่ว่ารูปปั้นนี้เพิ่งจะได้สร้างจริงๆก็คือหลังจากโชแปงเสียชีวิตไปประมาณสัก80กว่าปีได้เป็นช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่1พอดี
ตายตอนอายุแค่39เองเนาะ
39เกิดปี 1810 เสียชีวิตตอนปี 1849 แต่เขาบอกว่าครึ่งชีวิตแรกนะที่อ่านมาจากที่อื่นก็เกิดที่โปแลนด์นั่นแหละครึ่งชีวิตแรกอยู่โปแลนด์แล้วก็ช่วงที่เหลือไปอยู่ไหนไม่รู้ก็เดี๋ยวไปรอดูประวัติกันตอนนั้น
ที่นี่เป็นสวนที่น่ามาเดินเล่นมากๆมาหลายครั้งก็ได้นะ วันนี้วันที่1กันยายนนะโอ้ยอากาศดีมากเลยอะเย็นสบายสบาย
คนหนึ่งใส่เสื้อแขนยาวรัดกุมส่วนอีกคนหนึ่งแต่งตัว
รัดกุมตรงไหนมันเป็นแค่เสื้อแขนยาวมันไม่ใช่เสื้อกันหนาว นั่งรถเมล์180ยังไม่ได้ซื้อตั๋วนะ แถวนี้ไม่มีตู้เลย ซื้อตรงนี้ก็ได้ซื้อตั๋วที่ตู้เพราะว่าที่ป้ายรถเมล์มันไม่มี อันนี้
18 บาย อ๋อมัน valid ให้อัตโนมัติอยู่แล้ว
ให้อยู่แล้ว ไม่ต้อง valid ใช่ไหม
เป็นบัตรเครดิตการ์ด
อ๋อ
แล้วก็
มันมีเวลาบอกอยู่แล้ว ไม่ต้องไปสแตมป์ มันมีป้ายบอกอยู่ตรงนี้นะ รถเมล์นะเนี่ย ไม่ใช่รถรางนะ มีป้ายบอกด้วย ว่าจะลงตรงไหน ถึงตรงไหนแล้วอะไรอย่างเงี้ย มีทุกคันด้วยนะ ไม่ใช่มีแค่บางคันนะ ขึ้นง่ายมาก แต่ถ้าเกิดว่าตอนเย็นๆรถมันจะติด <laughs> เอาแล้วมันใช้ยังไงอะนี่เปล่า หรือว่ามันใช้กับอันนี้ไม่ได้หรือเปล่า
อะไรวะ
ซื้อบนรถใช้กับเมโทรไม่ได้อ่ะ
ตั๋วซื้อแล้วมันจะยังไม่ถือว่าใช้จนกว่าจะไปเสียบเครื่อง validate ใช่ไหมแต่
เอ อ เฮ้ย นี่ไง QR นี่ไง
อ้าว
นี่
<laughs>
เอ้า ดันหมดเวลา
เห็นไหม
<laughs> หมดเวลา
เห็นไหม
ซื้อตั๋วใหม่ ความงกเป็นเหตุ เพราะว่าจริงๆแล้วเราควรจะต้องซื้อตั๋ว 75 นาที แต่เราดันไปซื้อตั๋ว 20 นาที เพราะว่าคิดว่ามันทัน
ก็คือ
แต่บังเอิญว่ารถมันติด มันก็เลยไม่ทัน
ต้องจำไว้ว่าถ้ามีการต้องต่อรถหรือต่อเมโทรคือ2ต่อยังไงก็ต้องเป็นตั๋ว75เพราะมันมีโอกาสไม่ทันสูง
ต้องไปบรอดโนทางขวา ดูป้ายข้างบนนี้เราต้องไปทางซ้าย เมโทรเขาดูดีดูดีเนาะ ที่สถานีรถไฟมีให้เข้าห้องน้ำฟรีด้วยนะ
ทันสมัยสะอาดดูดีทุกสิ่งทุกอย่างเสียอย่างเดียวตั๋วก็ถูกเสียอย่างเดียวมี2สาย